ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ต้องขอขอบคุณป๋าสงกรานต์จาก
มาถ่ายรูปหน่อย ออกวิดีโอ
เพชรบูรณ์ครับผมมาเป็นรอบที่2แล้วครับผม ก็มาเอาต้นพันธุ์ของเราไป ครับผม ก็ต้นพันธุ์
เอวาอีกแล้ว
ยังมีอยู่นะครับ ท่านที่ต้องการสายพันธุ์นี้ครับผม ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากครับ ที่มารับต้นพันธุ์ของเราไปปลูก ก็มาเห็นหัวมาเห็นผลผลิตมาเห็นสวนแล้วก็เนี่ยอย่างนี้นะครับ
ยาวประมาณ
ลูกค้าเรามั่นใจแล้วก็มารับเพิ่มอีก ครับผม ก็เมื่อกี้จากจังหวัดกาญนะครับ ก่อนหน้านี้จังหวัดกาญ
ไม่ยาว
แล้วก็จะมีพี่ที่จะมารับอีก
ยาวไปนี่ ประมาณนี้ แล้วที่เดียวครึ่งหนึ่งเนี่ย
สั่งจองไว้
ถ้าหน้าฝนแดดนะมัดละ 7
ก็เดี๋ยวผมจะจัดเตรียมไว้ให้ เพราะว่าที่ตัดไว้หมดแล้วครับ ก็ตัดไปสดๆกันเลยนะฮะ
จองก่อน
ตอนนี้ ครับผม ก็ถ้ายังไงโทรสั่งจองมาล่วงหน้านิดนึงครับผม เพราะว่าบางทีคนตัดก็ตัดไม่ทันครับผม ก็เลย ต้องอยากจะให้ โทรสอบถามมาล่วงหน้า แล้วก็สั่งจองกันนิดนึงเพราะว่าบางทีมันตัดไม่ทัน
เอาสนใจ
ครับผม ครับ ยังไงก็ขอขอบคุณแฟนเพจทุกๆท่านนะครับ ที่
เทวามั่งนะบอกไง
รับชม <laughs> อ๋อเทวาบอกว่าอย่าลืมเทวาพาทำนะครับผม ก็ป๋าเย็บอยู่ว่าอยากจะได้เทวาไปปลูกมันเนี่ย
ปลูก
<laughs> ไปปลูกสัก10 ปี ไปช่วยป๋าปลูกมันสัก10 ปี ก็เห็นสนใจอยู่นะครับผมเทวาพาทำ
มาหลายส่วนแล้วก็มีคนถามหา
ครับ โอกาสหน้ายังไงอย่าลืม นะครับผม ถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้มาชมสวนครับ ตอนนี้เพราะว่าเรากำลังขุดหัวมันกันอยู่ครับอยากจะให้มาเห็นผลผลิตครับผม
ยังไงจะลืม หาย
แล้วก็ มาดูผลงานมาดู
แต่นี่ผลผลิตมันได้เยอะกว่า
ไร่ของเราว่าเป็นยังไงได้ผลผลิตเท่าไหร่ แล้วก็ไอ้ส่วนจะซื้อต้นมันหรือไม่ซื้อนี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมเพราะว่าเกษตรกรด้วยกันผมอยากให้ท่านมาเห็น
2 ไร่ที่2 ไร่กว่าๆได้
มาดูงาน ครับผม มีโอกาสอยากจะขอเรียนเชิญจริง ๆ ครับผม แฟนเพจ FC ทุกๆท่านเลยครับผม
มันเป็นมันปี
ท่านที่มีความคิด ที่ว่าตัวเองปลูกได้ดีแล้วก็ถ้าอยู่ใกล้ๆ ก็อยากจะขอเรียนเชิญครับ เพราะว่าบางที
ก่อนปลูกมาก่อน
ถ้าท่านอยากจะ เห็นว่าเราทำอะไรยังไงอย่างเงี้ย ก็นำไปปรับปรุงหรือว่าไปเสริมเติมกับในส่วนที่ท่านทำอยู่ก็ได้ครับผม
เอาส่วนเดียว
เพราะว่าของเราก็จะทำในแบบฉบับของเรา แล้วก็ผลผลิตที่ได้ก็ถือว่าเป็นที่พอใจครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณ
อันนี้พันธุ์ไม่มีป ล้วนๆเคยเห็นพันปีมาไหม
ลูกค้าจริงๆครับผม อันนี้คือลูกค้าเก่านะครับที่เอาต้นพันธุ์เราไปแล้วแล้วกลับมาเอาอีก
เหมือนกันนะ
ครับ
อันนี้แป้ง30
เมื่อลูกค้าเชื่อมั่น เราก็จะสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้าตลอดไปครับผม
ดูหัวยาว
แล้วก็ผลผลิตที่เรามี เราก็อยากจะแชร์ให้เกษตรกรด้วยกันว่าทำไมเราถึงมีผลผลิตขนาดนี้
เออพันนี้แหละของเขาอ่ะ ดูใน YouTube หมดเลย
ทำไมเราทำได้ประมาณนี้ครับผม
ด้วย
ก็อยากจะช่วยเหลือเกษตรกรด้วยกันนะครับผม เพราะว่าบางคนก็ทำแล้วก็ไม่ค่อยได้ครับผม
สองหัวยังไม่ถึงเลยนะ
ถ้ามีโอกาสเรียนเชิญนะครับ ทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอของเราครับผม ก็โอกาสหน้าจะมาอัปเดตวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอยู่เรื่อยครับผม
เนี่ยมัน ถามหาตัวกลาง
แล้วก็เบอร์โทรผมทิ้งไว้ให้แล้ว เพจแล้วก็ID Line ผมก็ทิ้งไว้ให้แล้ว
เมื่อวานไป
ทำไมผมจึงกล้าให้เบอร์โทรเพราะว่าเรามั่นใจแล้วว่าเราไม่ได้หลอกลวง
สระแก้วมาเมื่อวาน
เรามีผลผลิตที่ดีให้ท่านได้เห็น
นี่ต้น
เราทำในสิ่งที่ดีให้ท่านได้ชม
วาน
เราก็เลยอยากจะแชร์ประสบการณ์เหล่านี้
ตัดไป
ไปสู่คนปลูกมันด้วยกันครับผม สำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ร่องไงเห็นไหม